ผมเชื่อว่าลึกๆแล้วไมเคิล เอ็ดเวิร์ดส์ครับไม่อยากให้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนระบบการเล่นการที่ BBC มีการรายงานเป็นสื่อเจ้าแรกเนี่ยระหว่างอาร์เน่ สล็อตกับลิเวอร์พูลครับทำให้ความน่าเชื่อถือและความเป็นไปได้มีโอกาสมากๆเลยก็ต้องยอมรับครับณตอนนี้เป็นกุนซือที่ยังไม่ใช่เกรด A เพราะฉะนั้น สวัสดีครับผมพจจิ PPTV Sport Talk นะครับวันนี้อาจจะเหงาๆนิดนึงนะเพราะว่าไม่มีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงประเด็นข่าว ของฟุตบอลที่ร้อนแรงที่สุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วต้องบอกว่าเป็นข่าวที่เกิดขึ้นรวดเร็วมากๆนะครับณตอนที่เราอัดเทปอยู่นี้ยังไม่แน่ใจว่ามีการประกาศ Official หรือยังนะครับแต่คาดว่า สุดสัปดาห์เนี่ยน่าจะมีการปิดดีลเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือว่าที่กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลครับ ไม่ใช่ชาบีอลองโซที่ตัดสินใจอยู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อนะครับ ไม่ใช่รูเบนอโมริมที่บินมาลอนดอนอยู่2ชั่วโมงแล้วก็บินกลับโปรตุเกสไปก็ไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ใช่โรเบโตเดแชบี้นะครับที่ตอนนี้ไบรตันกำลังฟอร์มตกอย่างหนักนะครับ กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลที่คาดว่าจะเข้ามาคุมทีมเยอร์เก้นคล็อปกลับกลายเป็นชื่อของอาร์เน่ สล็อตครับ เชื่อว่าพอแฟนหงแดงเห็นชื่อสล็อตขึ้นมาแล้วเนี่ย ต้องใช้ Google Search หากันทันทีนะครับ ว่าสล็อตเนี่ยคือใครเขาเป็นกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์นะครับตอนนี้คุมอยู่ทีมเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมในลีกของเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับ ต้องย้อนกลับไปหน่อยครับว่า สล็อตมีข่าวกับลิเวอร์พูลเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณวันอังคารครับช่วงหัวค่ำเวลาประเทศไทย สื่อเจ้าแรกที่รายงานข่าวนี้คือ BBC ครับ BBC เนี่ยถือว่าเป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดบนเกาะอังกฤษแล้วนะครับ BBC เนี่ยต้องบอกว่าถ้าพื้นเพของเขาถ้าไม่ได้ข้อมูลที่ชัวร์ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับ BBC จะไม่รายงานออกมาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ BBC มีการรายงานเป็นสื่อเจ้าแรกเนี่ยระหว่างอาร์เน่ สล็อตกับลิเวอร์พูลครับทำให้ความน่าเชื่อถือและความเป็นไปได้มีโอกาสมากๆเลยในวันอังคารที่ผ่านมานะครับ โดยทาง BBC เนี่ย ถึงกับระบุในเนื้อข่าวว่า อาร์เน่ สล็อต เป็น strong candidate นะครับ คือเป็นกุนซือแคนดิเดตคนใหม่ของลิเวอร์พูลที่มีโอกาสมากที่สุด เพราะอะไรครับในเนื้อข่าวบอกว่าเหมือนทางด้านลิเวอร์พูลครับได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับอาร์เน่ สล็อตก็อาจจะเป็นการเรียกเข้ามาสัมภาษณ์นั่นแหละ แล้วก็น่าจะมีไมเคิลเอ็ดเวิร์ดรวมถึงอาจจะมีริชาร์ดฮิลด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ มีการเจรจาเกิดขึ้นนะครับ โดยอาจจะเป็นช่วงการเจรจาที่เป็นการแลกเปลี่ยน โครงสร้างของตัวเองหรือแผนงานของตัวเองทางลิเวอร์พูลครับ ยื่นให้กับสล็อต ว่าเงื่อนไขของลิเวอร์พูลที่จะให้สล็อตนั้น มีประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนสล็อตครับก็ยื่นแผนการสร้างทีมลิเวอร์พูลแผนการเล่นที่จะใช้กับลิเวอร์พูลถ้าเขามาคุม ปรากฏว่าครับ พอยื่น แผนงานแลกกันคุยกันไปคุยกันมาครับดันถูกใจซึ่งกันและกัน หลังจากนั้นครับ การเจรจาก็ยุติลงและก็เป็นไปในทางบวกทำให้ BBC รายงานว่า อาร์เน่ สล็อตคือ strong candidate ที่จะมาแทนเยอร์เกน คล็อป หลังจากนั้นไม่นานครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ ฟราบิซิโอ โรมาโน เดวิด ออนสตีนรวมถึงสื่อที่เป็น tier หนึ่งของประเทศอังกฤษก็เริ่มรายงานไปในทิศทางเดียวกับ BBC แล้วนะครับ ว่าอาร์เน่ สล็อต เป็น strong candidate ครับเนื้อข่าวก็คล้ายๆกับ BBC เนี่ยแหละ จนกระทั่งครับในช่วงหัวค่ำช่วงดึกหน่อยของเวลาบ้านเราในวันพุธนั่นแหละ ทางด้านฟราบิโซโรมาโน รายงานออกมาต่อครับว่าลิเวอร์พูลพร้อมยื่นสัญญาอย่างเป็นทางการให้กับอาร์เน่ สล็อตพิจารณาแล้วนะครับแต่มันไม่ได้ง่ายแค่การยื่นข้อเสนอให้กับอาร์เน่ สล็อตเท่านั้นครับ เพราะว่าสล็อตเนี่ยยังมีสัญญาคุมทีมเฟเยนูร์ดจนถึงปี 2026 และที่สำคัญครับในสัญญาของสล็อตดันไม่มีระบุค่าฉีกสัญญาซะด้วย ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจครับเพราะว่าสล็อตเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่กุนซือที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ที่จะมาทำให้ทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปลีกอื่นๆเนี่ยอาจจะหันมามองนะครับ ทำให้ยังไม่มีการระบุค่าฉีกสัญญาไว้สื่อทุกสื่อครับรายงานไปในทิศทางเดียวกันต่อเนื่องครับในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าลิเวอร์พูลครับ พร้อมปิดดีลสล็อต อย่างเร็วที่สุดภายในสัปดาห์นี้ครับ แต่จะประกาศ Official เมื่อไหร่ยังไม่แน่ใจครับโดยสื่อคาดการออกเป็น2ทางนะครับว่าลิเวอร์พูลครับ พร้อมจ่าย ให้กับสล็อต เพื่อฉีกสัญญากับเฟเยนูร์ดเนี่ยจำนวน 10 ล้านปอนด์ครับแต่บางสื่อก็บอกว่าตัวเลขเนี่ยยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาแต่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมครับระดับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดถ้าจะเจรจาแล้ว ถ้าเกิดราคาแค่สล็อตฉีกสัญญา 10 ล้านปอนด์เนี่ย ผมมองว่าตัวเลขอาจจะสูงเกินไปหน่อย อาจจะมีการต่อรองลงมานะครับแต่ลิเวอร์พูลก็ยังให้เกียรติเฟเยนูร์ดอยู่นะครับไม่เจรจาลับหลังกับสล็อตโดยตรงนะฮะยังมีการยื่นข้อเสนอเพื่อจะขอฉีกสัญญากับสล็อตก่อนแล้วก็มีสัญญาเนี่ยเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมให้สล็อตพิจารณานะครับ ต้องบอกงี้ครับว่าถ้า ตัวเลข ค่าเหนื่อยของสล็อตไม่ได้ถูกลดลงมาจากการที่คุยครั้งแรกไว้ ผมว่าคงไม่มีอะไรผิดพลาดครับสล็อตคง say yes แน่นอน และก็อาร์เน่ สล็อตน่าจะ เป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้า ผมว่าโอกาสตอนเนี้ย 80-90% ละรอแค่เจรจากับเฟเยนูร์ดให้ลงตัวเท่านั้นครับ แล้วทำไมอยู่ดีๆอาร์เน่ สล็อต ถึงถูกยกขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งทำไมอาร์เน่ สล็อตพูดคุยยังไงถึงถูกใจไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและก็ทีมผู้บริหารของลิเวอร์พูลครับ ผมอาจจะแจกแจงมาสัก 3 เหตุผลด้วยกัน เรื่องแรกครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับ คือ BBC เนี่ยในเนื้อข่าววันอังคารก็รายงานเหมือนกันนะครับว่าทางด้านของกลุ่มทุนที่เป็นเจ้าของลิเวอร์พูลเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่าค่อนข้างเคี่ยวเพื่อไม่ให้ตัวเลขการบริหารด้านการเงินเนี่ยโดดสูงจนเกินไปครับ รวมถึงอาร์เน่ สล็อตเนี่ยก็ต้องยอมรับครับณตอนนี้เป็นกุนซือที่ยังไม่ใช่เกรด A เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลอาจจะมองว่าค่าเหนื่อยน่าจะไม่สูงเกินไปครับในวันที่คุยกันวันแรกครับผมก็เชื่อว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอาจจะมีคุยเรื่องตัวเลขเล็กๆน้อยๆไปบ้างแล้ว และก็เชื่อว่าอาร์เน่ สล็อต รับได้ครับ ซึ่งยังไม่ถูกเปิดเผยแน่นอนครับว่าอาร์เน่ สล็อตเนี่ยจะได้ค่าเหนื่อยประมาณเท่าไหร่ต่อปีนะครับก็รอวันที่เซ็นสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวสื่อคงเปิดเผยตัวเลขขึ้นมา นอกจากด้านการเงินเรื่องค่าเหนื่อยของสล็อตแล้วครับเงินจำนวนเสริมทัพครับให้กับสล็อตก็มีระบุไว้ในการคุยกันรอบแรกซึ่งสล็อตก็โอเคครับ say yes อีกเช่นกันว่าโอเคถ้ามีเงินแค่นี้ผมก็จะซื้อประมาณนี้ประมาณนี้และก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องต่อมาครับเรื่องที่2คือเรื่องของตำแหน่งครับมีสื่อคาดการณ์ออกมาว่าลิเวอร์พูลครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเล็กๆน้อยๆนะครับโดยการที่ปัจจุบันเนี่ยเยอร์เก้น คล็อปเนี่ยอาจจะถูกมองว่า เป็น ผู้จัดการทีมนะครับคำว่าผู้จัดการทีมเนี่ยคือสามารถเข้ามายุ่งเกี่ยว กับการซื้อขายเข้ามายุ่งเกี่ยวกับหลังบ้านในการบริหารทีมฟุตบอลได้แต่อาร์เน่ สล็อตครับ อาจจะถูกยื่นแค่ตำแหน่งโค้ช โค้ช มีหน้าที่แค่ดูแลทีมฟุตบอลในสนาม ดูแลการซ้อม ดูแลจัดการทีมผู้เล่นที่จะส่งลง ดูแลข้างสนามเวลาการแข่งขันเท่านั้นครับ หลังบ้านสล็อตไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ 100% เต็ม อาจจะมีส่วนร่วมกับริชาร์ดฮิลผอ.กีฬาฟุตบอลคนใหม่ของลิเวอร์พูลแต่สุดท้าย ฮิวช์น่าจะเป็นคนตัดสินใจว่าจะซื้อใครเข้ามา จะขายใครดี และจะต่อสัญญานักเตะคนไหนบ้างนะครับ ซึ่งสล็อต ก็ say yes ครับ นี่คือเรื่องที่2นะครับ เรื่องสุดท้ายครับ เรื่องที่ 3 อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ เมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องหลังบ้านไปแล้ว ตอนนี้เรามาคุยเรื่อง หน้าบ้านงานหลักของสล็อตครับ ผมเชื่อว่าลึกๆแล้วไมเคิลเอ็ดเวิร์สครับไม่อยากให้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนระบบการเล่นจากหลัง 4 ที่เล่นกันมาอย่างเนิ่นนานครับมาเป็นหลัง 3 อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับที่ผมมองว่าเขาคิดเช่นนี้เนี่ยส่งผลต่อรูเบนอโมริมโดยตรงครับเพราะว่ารูเบนอโมริมเนี่ยชัดเจนครับว่าเล่นหลัง 3 เพราะฉะนั้นถ้าได้อโมริมมาการปรับหลัง 3 เท่ากับเหมือนการเริ่มนับหนึ่งใหม่ แค่เปลี่ยนเยอร์เก้นครอปออกเป็นคนอื่นคือการ นับหนึ่งใหม่ที่ค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารแล้ว กับสิ่งที่เล็กๆน้อยๆลงมาครับรายละเอียดปลีกย่อยลงมายังต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างอีกผมเชื่อว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์สคงมองว่ามันคงหนักหนาสาหัสเกินไปครับ ทำให้ เอ็ดเวิร์สพยายามมองหากุนซือที่ มีระบบการเล่นหลัง 4 เป็นหลักแล้วก็มาเตะตาต้องใจอาร์เน่สล็อตเนี่ยแหละอาร์เน่สล็อตครับโดยพื้นฐานการเล่นการคุมทีมเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเนี่ยเล่นหลัง 4 ครับเล่นระบบ 4-3-3 เป็นหลักมีการบิวอัพจากเซนเตอร์แบ็กขึ้นมาใช้แบ็กขวาแบ็กซ้ายเป็นการเติมเกมบุกให้ชิดริมเส้นเติมสุดลงสุดมันเป็นแผนเดิมของเยอร์เก้นคล็อปอยู่แล้วมิดฟิลด์3ตัวครับ เวลาเล่นจริงเนี่ยเขาจะหมุนจะไม่ได้ยืน 3 ตลอดเวลาจะไม่ได้มีมิดฟิลด์ตัวตัดเกมยืนหน้าเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่แล้วก็ขนาบข้างด้วยมิดฟิลด์อีก2ตัวที่เป็น box to box box to box นะครับ ขนาบข้างของมิดฟิลด์ตัวรับระหว่างการเล่นครับจะมีการ rotate กันจะมีการ rotate เป็น 4-2-3-1 เป็นหลักครับจะทำให้มีมิดฟิลด์ตัวรุกเพิ่มขึ้นอีก1คนระหว่างเกมบุกที่สล็อตให้แบ็คขึ้นไปครับ แน่นอนว่าปีกอาจจะต้องหุบในเข้ามาเป็น invert ปีกอีกหนึ่งตำแหน่งซึ่งคล็อปก็เล่นระบบแบบนี้อยู่ทุกอย่างครับระบบการเล่นวิธีการเล่นและอีกหนึ่งปัจจัยครับ character ของอาร์เน่สล็อตครับถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีผมเหมือนเป๊ปกวาร์ดิโอล่า หรือเอริกเทนฮากที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นเทรนด์ของโค้ชรุ่นใหม่หรือเปล่านะครับว่าอาจจะต้องไม่มีผมอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเป๊ปกับเทนฮากนี่ถ้าเทียบกันแล้วก็ อาจจะแบบยังห่างกันอยู่นิดนึงเนาะ ซึ่งนอกจาก กายภาพข้างนอกนะครับ character จิตวิทยาของอาร์เน่ สล็อตครับวิธีการพูดในห้องแต่งตัววิธีการกระตุ้นลูกทีมมีส่วนคล้ายเยอร์เก้น คล็อปเหมือนกันครับผมว่าตรงเนี้ยลิเวอร์พูลคงหารายละเอียดปลีกย่อยจุดย่อยต่างๆครับแค่ไม่ใช่ระบบการเล่นต้องดู character โค้ชด้วยว่าเหมาะสมกับ ลิเวอร์พูลยุคนี้หรือเปล่ายุคใหม่หรือเปล่านะครับเบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งมวลครับในเมื่อเรามายำรวมกันหมดแล้วปรากฏว่าไมเคิล เอเวอร์ส น่าจะถูกใจอาร์เน่ สล็อตครับก็เลยตัดสินใจเปิดฉากการเจรจาตามที่ BBC แล้วก็สื่อ tier ระดับ tier ต้นๆเนี่ยรายงานกันไปนั่นแหละเรามาพูดถึงอาร์เน่ สล็อตนิดนึงละกันอาร์เน่ สล็อตครับเป็นกุนซืออย่างที่บอกไปเป็นชาวเนเธอร์แลนด์นะอายุ 45 ปีเคยคุมอยู่แค่ 2 ทีมครับคืออาแซกอังมาแล้วก็เฟนูร์ดรอตเทอร์ดัมแต่ว่าพาเฟนูร์ดรอตเทอร์ดัมเนี่ยประสบความสำเร็จพอสมควรเลยนะครับเข้ามาคุมทีมเมื่อปี 2021 นะครับแล้วก็ได้เข้าชิงยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกทันทีนะครับแต่ก็นัดชิงเนี่ยก็ไปพ่ายให้กับโรม่าครับยุคนั้นเนี่ยโชเซ่มูรินโญ่คุมอยู่1-0ก็รู้ครับว่าเฮียมูเคี่ยวขนาดไหนก็น่าจะพออภัยให้ได้กับการเข้าชิงแล้วเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วแหละในปีต่อมาครับทางด้านของอาร์เน่ สล็อตครับพาทีมเฟนูร์ดรอตเทอร์ดัมประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยครับ เพราะว่าสามารถโค่นได้ทั้งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม รวมถึง PSV ไอโอเฟนได้แชมป์เอเรดิวิซีลีกของเนเธอร์แลนด์ครับเป็นแชมป์ลีกสูงสุดได้สำเร็จสุดท้ายแล้วอาร์เน่ สล็อต จะได้เป็นกุนซือลิเวอร์พูล ถาวรแทนเยอร์เก้น คล็อปจริงๆหรือเปล่านะครับและถ้าได้เป็น อาร์เน่ สล็อตจะพาลิเวอร์พูลไปในทิศทางไหนครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ PPTV Sport Talk ในวันเสาร์นี้นะครับวันพรุ่งนี้ครับจะมี EP พิเศษส่วนจะเป็นเนื้อหาคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนั้นก็รอติดตามกันได้นะครับคาดว่าวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้เนี่ยจะอัปโหลดกันในเวลาเที่ยงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใครก็ตามที่เข้ามาดู PPTV Sport Talk ก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Channel PPTV Sport รวมถึงไปกด Follow Facebook ของ PPTV Sport ด้วยนะครับ